ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันใน part ที่ 2 นะคะ เดี๋ยวใน part นี้เราจะลองทำเป็นตัด cutscene นะคะ แล้วก็ฉากต่างๆ เพื่อมาเล่าเรื่องให้ฟังละกัน เพราะว่าถ้าจะมาอัดตอนเล่นเกมนี้มันน่าจะใช้เวลาแบบยาวนานมากเลยนะคะอ่ะก็อันนี้คือหนังสือไดอารี่นะคะของคุณอาเธอร์ค่ะ อย่างที่บอกว่านางชอบจดไดอารี่นะคะ แล้วก็วาดรูปวิวทิวทัศน์แล้วก็สถานที่ต่างๆ ที่นางไปมาแล้ว อันนี้ก็มีความทรงจำนะคะ ย้อนไปตั้งแต่ช่วงที่The gang นะคะ เขาไปปล้นเรือเฟอร์รี่แล้วก็ fail ค่ะ
We're gonna starve to death up here, Mr.
อันนี้เป็น station นะคะของมิสเตอร์เพียสันค่ะ
Morgan.
นี่ดู detail ก็จะมีแบบเนื้อไก่ที่รอแล่ต่างๆ คือคุณเพียสันเนี่ยเขาเป็นเหมือนเชฟประจำแคมป์นี้นะคะ
We're okay.
แล้วก็เขาก็กำลังบ่นว่าเราจะไม่มี
We have a few cans of food and a rabbit.
อาหารกินแล้ว เนี่ยอาเธอร์ ซึ่งชาลส์นะ คะก็เดินมาได้ยิน
Go find something.
ค่ะ ก็เลยชวนเราออกไป
Come on, Arthur.
ล่าสัตว์กัน
Wait a second. Hold on. Here.
คุณเพียสันก็เลยโยนอาหาร
You're gonna need some meat out there.
กระป๋องให้เรานะคะ ให้เราไปประทังชีวิตตอนออกไปล่า
Assorted and salted off.
สัตว์ ซึ่งมันคือเครื่องในสัตว์ หมักในน้ำเกลือนะคะ
Starving would be preferable. Come on, let's go.
ซึ่งอาเธอร์ก็ คือแบบ
You can't go hunting. Look at your hair.
กูไม่อยากแดกเลยอัน นี้
I can't stay here listening.
หลังจากนั้นนะคะ เรากับชาลส์ก็ขึ้นมาขี่ออกไปค่ะ ตอนนี้ก็ยัง เป็นอยู่ใน
You take this.
tutorial นะ คะ ซึ่ง
You can't use it, and you'll have to.
ชาลส์ก็ ให้ธนูเรามานะคะ
Why, you're joking.
แล้วเกมก็จะสอน ว่าเราต้องล่าสัตว์ยัง
Use a gun,
ไงซึ่งอา
and you'll scare off every animal for miles around.
เธอร์ก็บอกว่า ทำไมกูใช้ปืนไม่ได้วะ ชาลส์ก็บอกว่าไม่ ได้ เดี๋ยวเนื้อสัตว์มันจะเสียหายเสีย
Never too old to learn.
คุณภาพนะคะ
I imagine.
ซึ่งทางไปนะคะก็คือโคตรสวยค่ะ เกมนี้คือทำภาพสวยมากจริงๆ แบบบรรยากาศหิมะตก แล้ววิว cinematic นะคะ ที่เราสามารถปรับได้นี่มุมกล้องโคตรเท่ ซึ่งชาลส์ก็พาเรามาเจอกับร่องรอยนะคะ รอยเท้าของกวางค่ะ คราวนี้เขาก็ให้เราก้มดูแล้วในเกมนี้นะคะ มันจะมี skill ของอาร์เธอร์ค่ะ ซึ่งเรียกว่า Dead Eye นะคะ
How can you tell?
ถ้าเรากดปุ๊บเนี่ย มันจะสามารถ track แบบติดตามร่องรอยของสิ่งที่เราต้องการจะตามได้ค่ะเจอแล้วนะคะ ในเกมนี้เราสามารถกด study สัตว์ชนิดต่างๆ ได้นะคะ ก็คือถ้าเราเข้ามาถึงระยะที่มันใกล้พอนะคะ เราสามารถเรียนรู้สัตว์ตัวนั้นๆได้แล้ว เกมมันก็จะบอกข้อมูลเรามานะคะ ว่าสัตว์ตัวนี้คืออะไรแล้วก็ quality ระดับไหนนะคะ เรียบร้อยค่ะ กวางตัวแรกของอาเธอร์นะคะ พอล่าเสร็จแล้วก็แบกกวางขึ้นมาค่ะ
Pretty good hunt there, boy. Down in here.
กลับมาถึงแคมป์นะคะ คุณเพียสันก็แบบดีใจใหญ่เลยที่เราไปหากวางมาได้แล้ว
What a surprise find a camp rat loitering around in the kitchen.
คราวนี้เขาก็ จะสอนให้เรา skin นะคะ
Night.
skin เหมือนเป็นการแบบลอกหนัง แล้วก็เก็บเนื้อ เก็บเครื่องในออกมาค่ะ จากซากศพนะคะ
Huh. Not too bad, Mr. Morgan. Yeah.
ตัดมานะคะที่สุภาพบุรุษกำลังนั่งคุยอยู่ก็เกิดเรื่องค่ะ
Funny.
นี่ซัดไปทีนึงคือดูเหมือนว่าทุกคนในเนี้ย จะไม่มีใครชอบหน้าไมก้านะคะ แล้วแม่งก็หมั่นไส้กัน แล้วก็ด่าไปด่ามา แล้วก็มีเรื่องกันค่ะ แต่ว่าดัช
You fools punching each other when Colm O'Driscoll's need punching
ก็เข้ามาขัดขวาง จังหวะนะคะ แล้วก็บอกว่า เรามีงานที่จะต้องทำเว้ย
hard.
ซึ่งงานที่ว่านั่นก็คือดัชนะคะ เหมือนได้ทราบข่าว lead มาว่ามันมีแคมป์ของพวกโอดริสคอลนะคะ มาตั้งอยู่แถวนี้ ดัชก็เลยพาเรามาทำลายแคมป์มันค่ะคือมันเป็นเรื่องแบบ
All right, gentlemen.
เขม่นกันนะคะ
This is it.
ระหว่างหัวหน้าแก๊งทั้งสองแก๊งเนี้ยคือดัชกับโฮมโอดริสคอลนะคะ
Are we goddamn ready?
Ready, Dutch.
มาถึงอาเธอร์ก็เปิดไปเลยค่ะ นัดแรกยิงโป้งเข้าไปนะคะ เข้าหัว แล้วคราวนี้ก็เกิดการปะทะกันแบบมั่วซั่วเลยนะคะอีลุงตรงนางแต่สุดท้ายเราก็ชนะมาได้ค่ะ แล้วเราก็มา loot แคมป์ของพวกมันนะคะ อาเธอร์ก็คือหากินจากศพเลยนะคะ ศพทุกอันเดินผ่านไม่มีเว้นค่ะ แล้วก็กล่องข้าวของต่างๆ หยิบมาให้หมดเลยค่ะ ถ้าทุกคนยังจำได้นะคะ ที่เราไปเจอโอดริสคอลตัวหนึ่งกระโดดใส่ในคอกม้านะคะ ใน part แรกก็คือมันพูดออกมานะคะว่ามันกำลังจะไปปล้นรถไฟกัน เพราะฉะนั้นเราก็เลยมาหาระเบิดกับแผนที่ที่แคมป์ของมันค่ะ
Hey, this looks good. What do you think, Bill?
This is something about the train they was gonna rob.
ซึ่ง รถไฟอันนี้นะคะ ที่มันจะไปปล้นกันก็คือของคุณเลวิทิคัสคอนวอลค่ะ
Of Mr. Leviticus Cornwall.
ดัชก็บอกให้ทุก คนขึ้นมาแล้วก็กลับแคมป์นะคะ
Mount back up. Let's keep moving.
ไปเตรียมตัวสำหรับการปล้นครั้งนี้ค่ะ
All right.
แล้วแม่งระหว่างเดินทางกลับแคมป์นะคะ ก็ไปเจอโอดริสคอลตัวหนึ่งเพิ่งจะขี่ม้าหนีออกไปค่ะ เราก็เลยใช้เชือกนะคะ ล่ามแม่งแล้วก็พาแม่งกลับแคมป์ไปเลยเผื่อว่าจะมีประโยชน์ค่ะ
You got me mixed up with someone else.
ตรงนี้นะคะก็เป็นบทสนทนาเล็กๆระหว่างโฮเซ่กับดัช
Railway magnate, sugar dealer, oil man.
ค่ะซึ่งอาจจะมีความสำคัญในด้านของ
Well, how good for him.
เนื้อเรื่องนะคะ
Sounds like he has more than enough to share.
เพราะว่ามันแสดง ให้เห็นว่าโฮเซ่เนี่ยบอกดัชว่าอย่าไป
Dutch.
เลย เพราะว่าเขาอยากที่จะ
Gentlemen, it is time to make something of ourselves.
ให้ทุกคนปลอดภัย แล้ว ก็ พวกเราอ่ะมีคดี ติดตัวอยู่นะคะ
Get your horses ready.
มี ตำรวจติดตามตัวอยู่
We have a train to rob.
เพราะ ฉะนั้นให้กบดานแบบเงียบๆดีกว่า ส่วนดัชก็แบบไม่ได้ เราจะต้องไปปล้น เพราะว่าเราจะต้องหาเงินไปซื้อที่ดินเพื่อตั้งตัวกันใหม่นะคะ แต่สุดท้ายทุกคนก็ต้องทำตามคำสั่งของดัชค่ะ เพราะว่าเป็นหัวหน้าแก๊งแล้วก็เลี้ยงดูทุกคนมาถูกปะล่ะ ก็อ่ะควบมาออกไปค่ะ
Okay, of course I'm ready.
ระหว่าง ทางไปนะคะ ฉากก็คือ สวยเหมือนเดิม
But stay calm.
แต่ว่าจากตรงนี้นะ คะทุกคนอาจจะสังเกตเห็นได้ว่ามันเริ่ม
Keep your eyes sharp.
มีหญ้าสีเขียวนะคะ
That goes for all of you.
ซึ่งนั่นแปลว่า
No mistake.
เราหลุดจาก พายุหิมะแล้วนะคะกำลังจะเข้า
Not again.
โซนที่แบบ
So we do this, then we go back to Blackwater to collect.
มีต้น หญ้าต้นไม้สดใส แล้วระหว่างทางก็มีการคุยกันนะคะว่า
How many times you gotta ask the same question, Micah?
ถ้าเราไม่ปล้นล่ะถ้าเรากลับไปที่ Blackwater แล้วก็ไปเอาเงิน
That's a lot of damn money to leave sitting for too long.
กับข้าวของของพวกเราที่เราทิ้งมาทั้งหมดที่ นั่นได้ไหม
It would be crazy to go back there now.
ดัชก็ เหมือนอารมณ์ขึ้น นิ
Place will be swarming with Pinkertons.
ดนึงนะคะ บอกว่าพวกเราจะกลับ ได้ก็ต่อ
We go back when I say we go back, and that's the end of it.
เมื่อดัชบอกว่า กลับได้เท่านั้น แล้วก็หยุดถาม แล้วก็มาถึงแล้วนะคะที่ที่เราจะทำการบึ้มรถไฟ
Is Bill there? Yeah. You want to head down, see how he's getting on?
ค่ะ มันคือราง นี้ ซึ่งตอนที่มาถึงเนี่ยก็มีบิลนะคะ
Okay.
อยู่ที่นี่อยู่แล้วเขากำลังทำการจุดระเบิดอยู่ค่ะ ซึ่งดัชก็บอกว่าให้เราไปช่วยบิลหน่อย ว่าไปดูหน่อยว่าการจุดระเบิดเนี่ยเรียบร้อยดีหรือเปล่า ซึ่งตรงนี้นะคะก็มี task เล็กๆนะคะ ให้อาเธอร์ทำก็คือเราจะต้องลากสายชนวนอันนี้นะคะ ไปเรื่อยๆ เพื่อที่จะไปตัดต่อสายกับ detonator นะคะ
Okay.
ต่อมาพวกเราก็แค่รอรถไฟให้มาถึงจุดนะคะ ตอนนี้ทุกคนได้เอาผ้าขึ้นมาปิดหน้านะคะ เพื่ออำพรางตัวค่ะ กลายเป็นผู้ก่อการร้าย 100%
Gentlemen, it's time. Good luck,
ขอให้ทุกคนโชคดี
all of you. You all know what to do.
ทุกคนรู้ว่าต้องทำยังไง และบิลก็มาเตรียมตัวเป็นคนกดระเบิดค่ะ นี่คือระเบิดที่ติดไว้
Here we go.
เอาละ แต่คราวนี้นะคะ กดเท่าไหร่ แม่งก็ไม่ระเบิดค่ะ คนที่เซ็งสุดนะคะ น่าจะเป็นดัชละค่ะ เพราะว่านี่คือรอบที่2แล้วนะคะ ที่แผนพัง
More. You said it was fine.
ไหนมึงบอกว่ามันได้ไง นี่เป็นความผิดของฉันหรือไง
You know that?
แล้วฉากนี้นะคะ เราก็ต้องกระโดดขึ้นบนหลังคารถไฟที่กำลังวิ่งอยู่ ซึ่งแม่งเอ้ยกดอัดไม่ทันนะคะ โคตรเท่ แต่คราวนี้ไอเลนี่แม่งเสือกกำลังจะหล่นจากรถไฟนะคะ เราก็ต้องรีบเดินไปฉุดมันขึ้นมาค่ะ
I've got you. Now stop yelling. Oh, shit. Yeah, you're okay.
โอเค คราวนี้
Let's go slow this thing down.
โกของเรานะคะ ก็คือไปที่ข้างหน้าสุดของรถไฟนะคะ เพื่อที่จะได้หยุดรถไฟค่ะนี่นะคะ
He fell.
มาถึงแล้วค่ะ ก็ต้องสับคันโยกนะคะ คราวนี้พอรถไฟหยุดแก๊งของเราก็จะควบม้ามาช่วยกันปล้นค่ะ แต่การบู๊มันยังไม่จบแค่นั้นนะคะ เพราะว่ามันยังมีแก๊งของพวกมันที่ออกมาจากรถไฟค่ะ เราก็ต้องมายิงกันอยู่ตรงนี้นะคะ
There better be some money at the end of this.
แล้วรู้สึกว่าถ้าช็อตไหนนะคะ ที่ headshot ได้อะมันจะเป็นภาพขึ้นแบบนี้เลยนะคะ ให้ความรู้สึกให้ผู้เล่นรู้สึกเท่ๆนะคะ
We don't want to kill any of you.
เราต้องการที่จะเปิดห้อง First Class นะคะ เป็นขบวนนี้ค่ะ
I give you my word, but trust me,
แต่ว่าคนที่อยู่ข้างในเนี่ย พวกพนักงานมันไม่ยอมเปิดออกมาค่ะ
we will.
ดัชก็เลยทำการคุย
Come on, boys.
และไม่ว่าจะคุยยังไงแม่งก็ไม่ยอมเปิดนะ คะสุดท้าย
You asked for it.
เราเลยจะต้องขู่พวกเขาด้วยการยิงปืนนะคะ รัวๆไปที่กำแพง
That's enough.
แต่แม่งก็ยังไม่เปิดออกมานะคะ เราก็เลยต้องมาติดระเบิดแบบนี้ค่ะ เพื่อที่จะได้ระเบิดประตูแม่งออกไปเลย
Here we go.
คือเหมือนคนข้างในเนี่ยได้รับคำสั่งมาดีมากเลยนะคะ ว่าให้ซีเคียวของที่อยู่ข้างในให้ดีที่สุด
Unless you got a death wish, I'd step back.
What did you find?
ซึ่งสิ่งที่เราได้มานะคะ มันคือตราสารหนี้ค่ะ ที่ไม่ระบุชื่อผู้รับนะคะ
Worth anything? Oh, sure.
คือใครที่มีไปเนี่ยสามารถเอาไปขาย
Bearer bonds.
ได้ง่ายๆแล้วก็รับเงินมาเลยนะคะ
Oh, you can probably sell these pretty easily.
ซึ่งดัชก็คือดีใจอย่างมาก
Well done. Now, would you
และเมื่อภารกิจสำเร็จเรียบร้อยนะคะ ได้เงินมามหาศาล ทุกคนก็กำลังจะแพ็คนะคะ เพื่อเตรียมย้ายไปหาที่อยู่ใหม่กันค่ะ ซึ่งโฮเซ่นะคะ
We're gonna try.
เหมือนจะเป็นคนที่รู้ภูมิประเทศของประเทศนี้ดีนะคะ
And we just robbed the Leviticus
เขาก็เลยแนะนำ ว่าเราจะไปอยู่ใกล้ๆเมืองชื่อวาเลนไทน์นะคะ
We got money in our pockets. The worst is behind us, gentlemen. So the question is, where now?
ซึ่งจุด ที่เราจะอยู่เนี่ย มันชื่อว่า Horseshoe ค่ะ
I know this country a little.
เราจะไปตั้งแคมป์กันที่นั่น
I told you we should set up camp in Horseshoe Overlook near Valentine.
ซึ่งตอนนี้อาเธอร์ก็รับบทเป็นคนควบม้านะคะ ซึ่งต้องขับพาเกวียนที่บรรทุกของโคตรเยอะนะคะ ข้ามแม่น้ำ แต่แม่ง ล้อเกวียนนะคะ มันพังออกมาค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องลงมาซ่อมกัน
All right, Charles, you and me hold the thing up while you try and put the wheel back on it, Arthur.
โฮเซ่ ก็จะ ไปย กเกวียน ขึ้นนะคะส่วนอาเธอร์ก็จะหมุนล้อเข้าไปค่ะ เพื่อเอาไปประกบแล้วก็ติดตั้งมันเข้าเหมือนเดิม
Say less. Pick the wheel up.
แต่ระหว่างที่กำลังไขอยู่นะคะ มองขึ้นไปบนเนินเขา ก็พบว่ามีคนมองอยู่นะคะ อยู่บนหลังม้า
If they wanted trouble,
เหมือนจะเป็นเผ่า
we wouldn't have seen them.
อะไรสักอย่างนะคะ ที่ตรงนี้เราก็ยังเล่นไม่ถึงค่ะ
Poor bastards.
โฮเซ่คือแบบยกมือขึ้นจะทักทายแม่ง
I really screwed them over down here.
ไม่มีใครตอบ เลย ดูหลอนๆนิด
Come on,
นึง ฉากนี้
let's not push our luck.
What happened?
Well,
และแล้วก็มาถึงนะคะ จุดตั้งแคมป์ของเราค่ะ Home Sweet Home บรรยากาศดีมาก
You weren't wrong, Hosea. This place is perfect.
I hope so.
จุดนี้มี conversation อีกแล้วนะคะ
Arthur and I were about to prosper in Blackwater.
โฮเซ่บอกว่าอาเธอร์กับ เขาเนี่ยกำลัง
We were onto something big.
จะ รุ่งโรจน์และกับการ
Then Micah got you all excited about that ferry, and
ทำธุรกิจใน Blackwater แต่ว่า ดัช กับไมกาเนี่ยไป
here we are.
We have all made mistakes over the years, Hosea.
ตื่นเต้นกับการปล้น เฟอร์รี่ เหลือเกินจนกระทั่งมัน fail นะคะ
Every last one of us.
ทำให้เราต้องสูญเสียทุก อย่างแล้วก็ทิ้งทุกอย่างไว้ที่
But I kept us together,
Blackwater ส่วนดัชก็บอกว่าแต่กูเนี่ย
kept us alive, kept the nooses off our neck.
เป็นคนที่พาทุกคนมารวมกันได้ แล้วก็ยัง ทำให้ทุกคนมี
I guess I'm just worried.
ชีวิตอยู่รอด จนถึงทุกวัน
I ain't got that long, Dutch.
นี้นะ ส่วนแผนของ
We make a bit of money here,
ดัชก็คือเรา จะหาเงิน
then we move again, head out around them, be west of Uncle Sam, in a few months, buy some land.
ตรงนี้นะคะ สักนิดหนึ่งแล้ว ก็ถึงจะย้ายไปตั้งแคมป์ที่ใหม่แล้วหลังจาก นั้น เราก็จะเก็บเงินไป เรื่อยๆนะคะ
I hope so.
แล้วก็ไปซื้อที่ที่จะอยู่ทางฝั่งตะวันตกค่ะทางด้าน
Would you just look
west นะคะ ที่เราจากมาเพราะว่าเหมือนมันจะเป็นถิ่นที่เขาอยาก
This world has its consolations.
อยู่กันมากกว่าค่ะ
Gentlemen,
ส่วนคุณลุงคน นี้นะคะเฮอร์สตราสเขา
I'm going to head into the local town and,
เป็นเหมือนเป็น bookkeeper ของ แคมป์นี้นะ
see if I can strike up a little business.
คะเป็นคนแบบจดบัญชีแล้วก็ดูแลเรื่องการเงิน
Of course, Herr Strauss.
ซึ่ง เขาจะ
I prefer robbing banks to usury.
เข้าไปในเมืองนะคะ เพื่อไปปล่อยเงิน กู้ค่ะ
Seems more dignified somehow.
Got off the mountain,
ในที่สุดเราก็ลงมาจากเขาหิมะแล้ว
rode east into some pretty enough country called the Heartland.
ย้ายมา อยู่ทางฝั่งตะวัน ออกก็สวยดี นะแถวนี้ มันเรียกว่า Heartlands
Ain't been this far east in many a year.
ไม่ได้มา ไกลถึงฝั่งนี้ใน รอบหลายปีเลย
Dutch seems a little better.
ดูเหมือนว่า ดัชจะดีขึ้นนิดหนึ่งแล้วนะ
His eyes are sparkling once more,
ดวงตาของเขา ดูมีประกายขึ้นมาอีก ครั้ง
and I can see he's thinking a little clearer.
และเห็นได้ ว่าเขาสามารถคิดอะไรได้รอบคอบ ชัดเจนมากขึ้น
We all feel a little happier,
ฉันคิดว่าพวกเรามีความสุขเพิ่มขึ้นนิดนึง
in spite of Blackwater and that whole mess.
แม้จะมีเรื่องจาก Blackwater แล้วก็ความวุ่นวายต่างๆ หลังจากทุกคนตั้งแคมป์เสร็จแล้วนะคะสาวๆ3คนกับ uncle นะคะ ก็อยากเข้าไปดูในเมืองวาเลนไทน์กันค่ะ ถึงแล้วนะคะ มีรถไฟกำลังวิ่งผ่านพอดีเลย แล้วก็มันมี traffic ด้วยนะ เราก็ต้องจอดรอนะคะ ตามมารยาทให้รถไฟไปก่อน แล้วก็ต่อคิวกันไปค่ะ ในตัวเมืองนี้นะคะ ก็จะมีร้านขายของชำค่ะ แล้วก็มีโรงแรม มีร้านขายปืน
What do you need?
มีคอก ม้านะคะ
Hell, a bottle of whiskey for a start.
เราสามารถซื้อม้าหรือว่า
Well, something to pass the time while we're waiting on the women.
ตกแต่งซื้อ อุปกรณ์ให้ ม้าได้ค่ะ การซื้อ ของนะคะ
Always thinking ahead, ain't you?
เรา สามารถหยิบจากบนเชลฟ์ได้เลยนะคะ โดยตรงหรือว่ามาเปิดหนังสือนะคะ จะเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นแคตตาล็อกนะคะ ก็จะมีอาหาร เครื่องดื่ม กระสุนปืน การตกปลาหรือล่าสัตว์นะคะ
I don't know.
แล้วก็การดูแลม้า
Maybe.
แถมยังมีเสื้อผ้าด้วยนะคะ สามารถซื้อจากในนี้ได้เลย
Oh, here's to your good health, sir.
เสร็จแล้ว เราก็มานั่งชิล นะคะดื่มเหล้าอยู่หน้าร้านกับ
And to being gentle here off that mountain.
uncle ค่ะระหว่างรอสาวๆ3
Absolutely.
It's a funny world, you know.
คนนะคะ
Was saying her sister was taking a trip from New York or someplace.
นั่งอยู่นะ คะแมรี่เบธก็เดินมา ค่ะ บอกว่า นางแอบย่องเข้าไปใน
Train
บ้านไฮโซ
rich tourist heading to Saint Denis and then cruising off to Brazil.
เศรษฐี คนหนึ่งนะคะปลอมตัวเป็นเหมือนเป็น maid แม่บ้านของบ้าน
Okay.
หลังนั้นนะคะ
Laden with baggage and
แล้วก็ไปได้ยินมาว่า มันจะมี
passing through a bit of deserted country at night
ของให้ปล้นอีกแล้วนะคะซึ่งเป็น รถไฟค่ะ
as to get to the docks in time for the tides.
แล้วดูหน้าพี่อา เธอร์นะคะตาแบบลุกวาวเป็นประกาย
Someplace called Scarlet Meadows.
แม่งคือแบบ วิถี ของคาวบอยอย่างแท้จริง
It's right out near New Hanover. It's real
แล้วแม่งสาวอีกคนนึงนะคะ สาวทิวลี่ก็มีปัญหาอีกค่ะ แล้วก็ต้องเดินมาเคลียร์ให้อีกนะคะ เหมือนพ่อหนุ่มคนนี้เขากำลังพยายามจะจูบลวนลามนางหรืออะไรสักอย่าง อาเธอร์ก็ต้องมาเคลียร์ให้อีก และแน่นอนว่า2คนแรกสร้างปัญหานะคะ คนสุดท้ายสาวแคเรนก็ต้องสร้างปัญหา อีกแน่นอน
I'm looking for a girl who came in here earlier with a drunk fella.
ค่ะ เหมือนนางแวะ เข้ามาในเมืองเพื่อ มาหาเงิน นะคะอาจจะเป็นการ
Mid-20s, blonde.
ขายบริการหรืออะไรสัก
You'd remember her.
อย่างแต่ว่าตอนนี้ เราเข้ามาหานางในโรงแรมนะคะแล้วนางก็อยู่ข้างบน
Yeah, her and TV upstairs. Are you a friend of his?
กับ
A friend of hers.
ชายหนุ่มคนหนึ่งที่เมาเหล้านะคะ นี่พี่อาเธอร์ก็กระแทกประตู พังเข้าไปเลยนะคะ
A friend of hers.
Get out of here, buddy. I paid.
Hey.
สาวแคเรนนะคะ โดน ต่อยมาค่ะหน้าบวม
Don't much like being saved
เลย
when I have to be.
I understand.
You okay? Sure.
และระหว่างที่ เรากำลัง
He only punched me. Arthur punched him a lot harder.
รวมกลุ่ม กันอยู่นะคะ สาวแมรี่เบธ
All right now.
Hey,
ก็สังเกตว่า
what's that guy over there looking at us?
มีคนกำลังมองเราอยู่
Weren't you in Blackwater a few weeks back?
ซึ่งคน นั้นก็ถามว่า
Me?
มึงกูเห็น มึงที่แบล็ควอ
No, sir.
เตอร์ นะใช่มึงหรือ
Ain't from there.
You were.
เปล่า
I definitely saw you with a bunch of fellers.
และ อาเธอร์ก็ พยายาม แบบปฏิเสธว่าโอ๊ยไม่ใช่หรอกไม่ใช่ฉันเห็นผิดคนหรือเปล่า
Me? No. Impossible. Listen, but
แล้วอาเธอร์ก็พยายามจะเรียกคุยนะคะ แต่ว่า แม่ง
I don't like this.
เหมือนรู้นะคะว่าเราจะเรียกมาทำร้ายหรืออะไรมันก็เลย
Me neither. Go get the girls home.
ขี่ม้าหนีไปเลยค่ะ
I'm gonna go have a word with our friend.
คราวนี้ งานงอกอีกแล้ว
Be careful, Arthur.
อา เธอร์ก็ต้องขี่ม้าตามแม่งค่ะ
Just a word.
แต่ไม่รู้ว่าแม่งขี่ม้าภาษาอะไรนะคะ แม่งขี่เองแล้วก็ตกเขาเอง คือเกือบตกแล้วก็เอามือแบบจับไว้ คราว นี้
Why are you telling lies about me?
อาเธอร์ มี 2ตัวเลือกนะคะ ว่าจะสามารถฆ่าแม่งปิดปากไป
I got it wrong, partner.
เลย หรือว่าจะ ช่วยได้
I got it wrong. Now please help me up.
Come on.
สุดท้ายนะคะ ก็เลือกเป็นสายคนดีค่ะ ช่วยนางขึ้นมา แล้วก็มีการข่มขู่นางนะคะว่า ให้จำไว้ว่าเราไม่เคยเจอกัน แล้วกูก็ไม่เคยไปแบล็ควอเตอร์มาเว้ย อย่าพูดเรื่องนี้อีก จบ แล้ว quest ต่อมานะคะ ก็คือให้เรามาที่บาร์ค่ะ เพื่อมาหาฮาเวียนะคะ ซึ่งตอนที่เรามาถึงเนี่ยฮาเวียก็อยู่กับสาวๆ2คนนะคะ แล้วนี่คือวิธีการที่อาเธอร์คุยกับผู้หญิงค่ะ เธอคิดราคาเท่าไหร่เนี่ย
Ain't that a nice way to talk to a lady?
นั่นมัน ใช่วิธี การที่จะคุยกับกุลสตรีเห รอ
Oh, I didn't know I was talking to a lady.
อ้าวก็ ฉันไม่รู้นี่ว่าเธอคือกุลสตรี
Excuse me.
คือฉากนี้โคตรเหี้ยนะคะ คืออาเธอร์จะสื่อว่าก็เธอเป็นแค่หญิงขายบริการนะคะ ไม่ใช่กุลสตรีแน่นอนอะไรเงี้ย แล้วขณะที่สามหนุ่มกำลังกงอยู่นั้น ก็มีนักเลงเข้ามาในร้านนะคะ ท่าทางจะเมาแล้วก็มาเดินชนกัน แล้วก็หาเรื่องกัน แล้วก็มีการทุบต่อยค่ะ แล้วเกิดอะไรขึ้น พวกเราแม่ง โอ้โห เพื่อนเราแม่งไปยกเก้าอี้ฟาดทันที คือเขาตีกันทำไมมึงต้องเข้าไปร่วมกับเขาด้วย ก็แค่เดินหนีแต่ไม่ได้เรามันแก๊งคาวบอยนะคะ เราก็ต้องโชว์ศักดิ์ศรีให้ดูหน่อย แล้วก็มีพี่ตัวเป้งนะคะ เดินลงมาค่ะ ท่าทางจะชื่อทอมมี่นะคะ ตัวใหญ่แบบจัดๆเลยนี่ ฮาเวียฟาดเข้าไปนะคะ แม่งไม่รู้สึกอะไรเลยค่ะ แล้วก็ไม่รู้ว่าท่าไหนนะคะ แม่งกลายเป็นอาเธอร์กับทอมมี่2ต่อ2ค่ะ แล้วก็มีคนยืนเชียร์อยู่หน้าร้าน แล้วฝนก็ตกนะคะ แล้วพื้นก็เป็นโคลนเป็นดินอย่างนี้ คือตัวแม่งเขลอะไปหมดทั้งตัวเลย อาเธอร์กำลังจะได้อยู่แล้วเชียว ก็มีคนเข้ามาห้ามนะคะ
I beg you, stop.
มาขอร้องให้เราหยุดเลยแหละ
Come, sir.
เราเลยต้องหยุด ค่ะ
You won the fight already. Surely that's enough.
หลังจากที่ต่อสู้จนเนื้อตัวแบบเปรอะมาขนาดนี้นะคะ ก็มาใช้บริการอาบน้ำสักหน่อยค่ะ ซึ่งในขณะที่เรากำลังสระผมอยู่นั้น ก็มี คนมาเคาะประตูนะคะถามว่าต้องการความช่วยเหลือพิเศษไหม
Would you like any assistance?
งั้นเราก็ จะ
Oh, sounds good.
ตอบว่าได้ละกันนะคะในราคา
Yeah, thanks.
50 เซนค่ะ คือจะมีหญิงสาวนะคะ เป็นแบบแรนดอมนะทุกคน
Just relax. I'll take care of you.
แต่ละรอบ ที่เข้ามาคือไม่เหมือนกันนะคะ แบบรูปร่างหน้าตาอะไรเงี้ย แบบคนละคนกันนี้ ก็จะมาอาบน้ำให้เรานะคะ แบบใกล้ชิด แต่แค่อาบน้ำแค่นั้นนะ
Let me know if I'm scrubbing too hard, okay?
มีแบบ เกาแขน ล้างแขน ล้างขา แขนซ้าย แขนขวา แล้วก็ชวนคุยได้แค่นั้นค่ะ ไม่มีอะไร นี่ล้วงขา
You let me know if you need anything, all right?
แล้วระหว่างทางกลับบ้านนะคะ ก็เจอรอยเลือดคราบเลือดค่ะ ก็เลยเดินตามทางไปเรื่อยๆ พบว่ามีศพนะคะ ที่แบบถูกตัดคอ แล้วก็ตัดครึ่งตัวโดนแขวนไว้อยู่ใต้สะพานรถไฟทางรถไฟนะคะ แล้วก็สำรวจไปเรื่อยๆ คือเหมือนเกมเนี้ยมันจะมีแบบมันเป็น Easter egg ด้วยนะคะ มีเหตุการณ์นอกเหนือ Look on my works อันนี้คือคำที่ฆาตกรมันจะเขียนไว้ คือมันมี Easter egg นะคะ เกมนี้แบบมีสิ่งอื่นๆให้เราแบบไขปริศนานอกเหนือจากเกมหลักด้วย แล้วนี่คือหัวค่ะ แล้วเอาแบบอะไรอะมีกระดาษนะคะ เป็นแผนที่ค่ะ ยัดไว้อยู่ในปาก
Ooh. You poor bastard.
เหมือนเป็นชิ้นส่วนหนึ่งของแผนที่นะคะ ที่เราจะต้องหาให้ครบ อาจจะเป็นที่ซ่อนของสมบัติก็ได้หรืออะไร อันนี้ไม่รู้จริงๆ ตัดกลับมาที่ค่ายนะ คะดัช
Hug him so the next time he opens his mouth, it is to tell us what is going on.
พยายามที่จะ งัดข้อมูล ออกจากปากของคีแรนค่ะ อีเด็กโอดริสโคที่เราจับขึ้นหลังม้าเรามาด้วยนะคะ
Ah, who am I kidding?
โดยการที่จะให้บิลเนี่ยทำร้ายจนนางแบบปริปากพูดอะไรออกมา
O'Driscoll's boys couldn't open his mouth, but he'd tell a lie.
แต่ว่านางก็ไม่ยอมพูด
You know, in Imperial Rome,
อะไรเลยนะคะ จน ดัชต้องสั่งให้บิลไปเอา
eunuchs was among the happiest and most loyal of ordinary.
ไอ้ที่ตัด สุ่มไฟมานะคะเพื่อมาตอน
Of course.
อีคีแรนสักทีแล้วคือแบบถอดกางเกงถลกกางเกงลงมาเลยนะ แล้วก็พยายามจะ
Well, you are gonna talk.
ทำท่าแบบตัดจน สุดท้ายนะคะ
The only question is now.
นางยอมพูดความจริงว่าที่กบดานของโอดริสคอลอยู่ที่ไหนค่ะ
He's at 6 I'll take you there.
เสร็จแล้วก็ให้มันพามานะคะ ส่วนอาร์เธอร์ก็มาเตลคิวค่ะ นี่ แล้วก็บุกค่ายมันได้สำเร็จ แล้วเราก็เข้าไป search กระท่อมนะคะ ก็เจอปืนมาค่ะ shotgun อันหนึ่ง แล้วก็ไอคีแรนมันบอกใบ้ไว้ว่าไอพวกเนี้ยชอบเก็บเงินนะคะ ไว้ใต้ปล่องไฟนะคะ ซึ่งเราก็ล้วงเข้าไปเจอเงินสดจำนวน 600 ค่ะ ซึ่งอาร์เธอร์ก็ เลยพอใจ
At least you got something tucked away.
ในการที่คีแรนพามาบุกค่ายในครั้งนี้ ก็เลยบอกให้ทุกคนนะคะ กลับไปบอกดัชว่าอย่าเพิ่งฆ่าคีแรนแล้ว
Elephant?
ก็ให้
I wish.
เลี้ยงดูไว้ก่อนที่
No,
ค่ายของเรา
I saw a huge bear, one of the biggest I ever saw.
คราวนี้ต่อมา quest ต่อไปนะคะ
I reckon nearly 1,000 pounds.
ก็คือโฮเซ่บอกว่าจะพาเราไปล่าหมียักษ์ค่ะ ซึ่ง
Need me to come with you?
เป็นหมี legendary เลยนะทุก
Of course.
Let's go.
คน ที่เขาเจอ
Where are we heading exactly?
อยู่ในป่า ค่ะ
Up near the we had here.
พวกเราใช้วิธีวางเหยื่อล่อนะคะ แล้วก็รอให้หมีลงมาแต่ขณะที่เรากำลังวางเหยื่อนั้น ไอหมีมันก็ได้กลิ่นค่ะแล้วโหตัวใหญ่มากแม่งก็ออกมาแล้ว
No, it's too close.
แล้วอยู่ดีๆนะคะ เกมก็เหมือนเข้า Dead Eye ให้เราแล้วเราก็แบบตอนนั้นงงอยู่ว่าเชี่ยแม่งต้องทำยังไงวะสุดท้าย โดนหมีฟาดโอ้โหเละมากฉากนี้ แต่ไม่ตายนะคะ คืออาเธอร์ยังรอดมาได้ เราก็เลยยิงมัน แล้วคราวนี้มันก็แบบไม่สู้แล้วแต่ว่าวิ่งหนีไปเลย แล้วอาเธอร์จะรออะไรล่ะ โอกาสดีขนาดนี้นะคะ หมีโดนยิงไปแล้วครึ่งทาง เพราะฉะนั้นเราก็เลยมาตามล่าหาตัวมันต่อ แล้วก็จัดการมันซะ แล้วก็ถลกหนังนะคะ โอ้โห ดูแอนิเมชัน เอาหนังไปทำหมวกซะเลย เสร็จแล้วเรา ก็พาไอเลนนี่นะคะ
Just one or two,
มากินเหล้าที่บาร์นี่คือหน้าตาของหมวกทุกคนที่เรา
right off? Of course, just a drink.
เอาหนังหมีมา
We get a couple beers, please?
ทำแต่ว่าไอเลนนี่ก็บอกว่าแบบ
Want no trouble.
เฮ้ยกูขอ กินแค่แก้วสองแก้วพอนะ
You'll get none from me.
แล้วเดี๋ยวแค่แบบเอาหนุกๆแล้วกลับบ้านเว้ยส่วนไอ้บาร์เทนเดอร์ก็จำหน้าเราได้นะคะ เพราะว่าล่าสุดเรามามีเรื่องที่นี่ใช่ปะมันก็บอกว่าเฮ้ยกูไม่อยากมีปัญหาแล้วนะเว้ยรอบนี้รอบที่แล้วมึงอะมาสร้างปัญหาไว้ที่บาร์
Mike?
แต่ภาพก็ตัดค่ะ ตาม step นะคะ แล้วก็สนุกสนานกันใหญ่ จนอาเธอร์แม่งตามหาไอเลนนี่ไม่เจอแล้วก็เมาจัดนะคะ จนเห็นทุกคนในบาร์เป็นหน้าของเลนนี่ แล้วชาวเรานะคะ ไม่ทำให้ผิดหวังอยู่แล้ว มีเรื่องค่ะ แล้วก็จับคนกดน้ำนะคะ มามีเรื่องกันตรงคอกหมู แล้วสภาพ
Oh, you moron, Morgan.
เช้าวันรุ่งขึ้นพี่แกมาตื่นที่ไหนก็ไม่รู้นะคะ
You moron.
แล้วก็แฮงอย่างจัด
Not again.
มาอาเธอร์มาเอางานเอาการกันบ้างดีกว่า ก็มาทำ quest นะคะ มาเก็บหนี้นะคะจาก 3 ลูกหนี้จากที่คุณสตราสบอกมาให้มาเก็บค่ะ แต่พอมาถึงไอ้ลูกหนี้คนที่ 2 เราเดินมาคุยกับคนนึงนะคะ ที่เขากำลังหวีขนม้าอยู่เขาบอกว่าอ๋อตามหาลูกหนี้คนนั้นเหรอให้ไปคุยกับไอ้นั่นเลยไอ้คนที่นั่งที่เก้าอี้อ่ะคราวนี้เราก็เดินมาคุยนะคะ แต่ไอ้นี่ดันบอกว่า
Ain't you Matthews?
ตามหาไอ้แมทธิวเหรอไอ้แมทธิวคือคนที่กวาดขนม้าอยู่นั่นน่ะแล้วพอเราหันมาอีกทีแม่งก็ขี่ม้าหนีไปแล้วนะคะ คือหัวหมอจัดคราวนี้อาเธอร์ก็ต้องขี่ม้าตามแม่งอีก
Stop!
ก็ใช้เชือกนะคะ พันตัวแม่งเลยตามวิถีคาวบอยค่ะ แต่ตอนนี้นางไม่มีตังในตัวค่ะ เพราะฉะนั้นนางก็เลยให้เป็นแผนที่มานะคะ เป็นเหมือนแบบทรัพย์สมบัติของนางว่านางเก็บไว้ในรูต้นไม้ต้นหนึ่งนะคะ อ่ะคราวนี้ก็วุ่นวายอีก แต่สุดท้ายก็เจอนะคะ ก็มันอยู่ในต้นไม้นี้จริงๆ อ่ะก็ได้มาแล้วนะคะ เงินนี่
The only problem
คราวนี้ก็มาถึงรายสุดท้ายนะคะ รายที่ 3 คือผู้หญิงเสื้อเขียวด้านซ้ายค่ะ แต่คราวนี้ผู้หญิงเสื้อเขียวเอาเงินที่ยืมจากเราไปเนี่ยไปให้แฟนของเขาเสื้อขาวยืมต่อ ค่ะ
Where's our money?
และคนเสื้อขาวก็ไม่ยอมคืนเงินคนเสื้อเขียวสักที มันก็เลยต้องเกิดเหตุการณ์ลงไม้ลงมือกันค่ะ
I loaned it to her.
อาเธอร์กะจะต่อยเล่นๆนะคะแต่สุดท้ายแม่งตายเลย แล้วไอ้ผู้หญิงก็บอกว่าค้นตัวไอ้ผู้ชายเลย แล้วก็เอาเงินที่มันติดหนี้จากตัวไปเลยแล้วกัน อ้าวโอเค quest เก่าจบนะคะ
Seamus,
quest ใหม่ก็มาค่ะ
he's our new partner.
เรามาเจอโฮเซ่นะคะ
Ain't no such thing. Prospective new partner, if he likes it.
ที่เมือง Emerald Ranch นะคะ เขาแนะนำให้
Like him ain't the problem.
เราเจอเชมัสค่ะ เป็นคนที่แบบลักลอบ
Trusting is, as I said. Keep your voices down.
ซื้อของที่ขโมย
I don't want my boss here.
มานะคะ แต่ เขายังไม่ไว้ใจเรา
This is a sideline.
เราเลยต้องไป
Of course.
ขโมยรถ
Look at us, honest as the day is long.
มานะคะเอามาให้แม่งดู
Exactly.
ว่าเอยเรามีความ
I tell you what,
สามารถนะเว้ย
let us prove ourselves. Make sure it's all quiet.
แล้วนี่คือหน้าตาของบ้านที่เราต้องไปขโมยนะคะ อันนี้คือกลางดึกเราให้โฮเซ่เนี่ยมีหน้าที่ไปเอารถม้ามา ส่วนเราเนี่ยจะทำยิ่งกว่านั้นก็คือเราจะเข้ามาในบ้านนะคะ ในขณะที่เจ้าของบ้าน2คนแม่งกำลังหลับอยู่ แล้วก็จะแอบเข้าไปเปิดกล่องนะคะ แล้วก็ขโมยของขโมยเงิน และเมื่อเราพร้อมแล้วนะคะ โฮเซ่ก็รออยู่หน้าบ้านแล้วค่ะ คราวนี้ก็ต้องรีบควบมานะคะ เอาไปให้คุณเชมัสค่ะ ก่อนที่คนในบ้านจะรู้ตัว พอมาถึงนะคะ เชมัสก็เปิดประตูคอกม้าไม่ใช่ดิโรงนารอเลยนะคะ
Hello, Seamus. Nice work, Hosea.
คราวนี้เชมัส ก็คือยอมรับเรา
It's mostly Arthur.
เป็นลูกค้าแล้วนะ
Like I said, coarse, but competent.
คะแล้วก็โฮเซ่ก็บอกว่าเนี่ยอย่างที่บอก
Here.
ไออาเธอร์แม่งปากหมา
Thank you.
หน่อย แต่ว่ามันมีความ
Find any other coaches that need selling, see what I can offer you for
สามารถเว้ย คราวนี้หลังจากนี้นะคะ ถ้าเราไปขโมยรถมาจากที่ไหนมาได้
Discreet.
แล้วก็เอามาให้คุณเชมัส เพื่อมาขายกับเขา ได้ตลอดเลยค่ะพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่เราสามารถกดเล่นกับหมาได้ด้วยทุกคนในเกมเนี้ย
I'm heading back to camp.
คืออันนี้น่าจะเป็นหมาพันธุ์ที่ฝรั่งเขาชอบเลี้ยงไว้ไล่แกะปะ น่ารักมากแล้วคือดู detail นะคะ สามารถก้มลงมาคุยกับน้องอย่างนี้ได้ด้วย แล้วเราก็ตีตั๋วขึ้นรถไฟนั่งกลับวาเลนไทน์นะคะ เพราะว่าขี้เกียจขี่ม้าแม่งโคตรไกล แล้วก็จะมีแบบเป็นภาพ cutscene อย่างนี้นะทุกคน ก็สวยงามไปอีกแบบหนึ่งค่ะ เอาล่ะ ก็เดี๋ยวใน part นี้ขอจบไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ จะบอกว่าลองทำแบบนี้แล้วแม่งโคตรยากเลยทุกคน แม่งใช้เวลาแบบเยอะมากนะคะ ที่จะต้องมาตัดแต่ละตอน ถ้าเกิดว่ามี part หน้ายังไงขอกลับไปทำแบบปกติแล้วกันนะ ก็คืออัดตอนที่เล่นเกมไปด้วย แล้วก็จะพยายามอัดตอนเนื้อเรื่องแล้วก็ cutscene ให้ดูนะคะอ่ะเอากลับไปเหมือนเดิมแล้วกันถ้าอย่างนั้น โอเค ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบาย
Real hungry here.